มีหอดดอกกีน้อยมันครับ อืม มึงเนี่ยแหละครับ แต่สะอ่อนคักเนาะ ป๊าด ดอกนี้ไหม ดอกงามเนาะครับ ดอกบาน ใหม่ๆงามๆเลยครับ ดอกสีแหล่ๆซะล่ะ โอ้ย แต่สะอ่อนคัก ดอกเห็ด สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กามาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่หนึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เข้าป่าเก็บเห็ดเนาะครับ มาไต่มาซองเอาเป็นประจำครับ นี่ครับพอแล้วครับ ประเดิมดอกแรกครับนี่ สองดอกแรกครับ เห็ดตะไคร้เขียวครับ อยู่หม่องทางเขาเลยครับนี่ ดอกตูมกำลังงามๆครับ กิ้งกือมันมากินเห็ดครับนี่ ได้หม่องทางเขาเลยครับ มาครับ มาลุ้นนำกันเนาะครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับ เช้านี้ครับ พิกัดจังหวัดลำพูนเนาะครับ กะต้องมาไต่เอาแต่เช้าเนาะครับ เพราะว่าอั่นแจ้งมาคนกะมาค่อนข้างหลายนะครับ นี่ครับ เห็ดตะไคร้ดอกตูมเนาะครับ ช่วงนี้เห็ดตะไคร้ออกหลายเด้อครับ เห็ดละโงกมันเริ่ม เห็ดละโงกมันบ่ออกแล้วเนาะครับ บ่แม่นว่าเริ่มหรอกครับ เห็ดละโงกเซาออกแล้ว บัดทีนี้ก็เป็นเห็ดไคออกหลายเนาะครับ พอแล้วครับ ดอกบานครับ อืม เบิ่งนี่แหละครับ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดตะไคร้ไหม เห็ดดินก็ออกหลายเด้ครับตอนนี้ แต่ว่าอั่นผมจะเก็บเอาแต่เห็ดตะไคร้เนาะครับ นี่ครับเห็ดดิน เห็นออกหลายอยู่ นี่ครับ สองดอกเลยครับนี่ ดอกหนึ่งใบไม้ปลูกอยู่นี่ สามพุ่นละ เอา ฟ้าวเก็บเอาครับ เดี๋ยวแกงมาคนก็มาหลายเนาะครับ ตอนนี้เห็ดมันก็ออกไปทั่วเลยเนาะครับ ไปป่าใดก็ออกครับตอนนี้ แต่ว่าผมมาเก็บป่าที่แบบว่ามาเป็นประจำเนาะครับ ป๊าด พุ่นนะครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ ขาก็ยาวซะล่ะ ก็มีคนมาไต่มาส่องคือกันอยู่เดะครับ บ่แม่นว่ามีแต่ผมมาเนาะ อืม ดอกงามๆเลยครับ เก็บเอาเก็บเอาเลยเนาะครับนี่ สองดอกเรียงกันเลยครับ ดอกตูมกับดอกบาน มีฮอดดอกกีน้อยมันครับ อืม เบิ่งแหน่ล่ะครับ ตาสะออนคักเนาะ นี่ดอกตูมไหม ดอกนี้ปล่อยมันไว้ซะเนาะครับ มื้อรุ่นค่อยมาเบิ่งใหม่ เหลือก็เหลือครับ ดอกนี้ดอกบักใหญ่เลยครับ ดอกตูม ป๊าด เบิ่งแหน่ล่ะ ตาสะออนเนาะครับ ดอกส่ำกำปั้นเอาโลดครับนี่ ดอกนี้ออกอยู่ข้างต้นไม้ครับ ขายาวๆซะล่ะ มันมานเห็ดไข่ดอกตูมครับ อืม สองดอกนี้เฮี้ยงกันเลยครับเนี่ย ดอกนี้ดอกบักใหญ่เลยครับ ป๊าดพุ่นน่ะ ตาสะออนคักบ่ ขากะยาว บ่ทันได้เฒ่าปานใดเด้อครับนี่ ย่างตำป่นหอมๆเนาะครับ ดอกเฒ่าๆจั่งซี้ ป๊าดดอกนี้แหม ดอกงามเนาะครับ ป๊าดพุ่นนะครับ เห็ดตะไคร้ออกเป็นหมู่เลยครับนี่ สามดอกครับ สามดอกออกอยู่ใกล้ๆกันเลยครับนี่ อืมเบิ่งแน่ล่ะ แต่สะออนเนาะครับ สะออนเทิงเห็ดสะออนเทิงคนครับ พุ่นน่ะ ใกล้สิได้เต็มกระตาแล้วครับ หาตัวครับ พุ่นครับ ดอกตูมอยู่ทางหน้าพุ่นครับ ดอกหนึ่ง โอ้ย แต่สะออนครับ เห็ดตะไคร้เขียวครับ อืมแต่สะอ่อนขาเห็ดเนาะครับ ขายาวครับ นี่ครับสองดอกหนึ่ง อืม โอ้ มีหอดดอกตูมครับ ดอกกีหน่อยมัน นี่ครับ เห็ดออกเป็นหมู่ โอ้ เต็มกระตาแล้วเด้อครับบัดที่นี่ หักเอาเลยครับนี่ นี่ครับ ดอกตูมครับ อืม ดอกตูมขึ้นใหม่งามๆครับนี่ พุ่นนะทางพี่ก็มี จะเศร้าอันคัก เอาสามดอกนี้ละครับ ดอกนั้นปล่อยมันไว้ซะ อืมเบิ่งดอกนี้แน่ละครับ ดอกบาน ใหม่ๆงามๆเลยครับ ดอกสีแหล่ๆซะล่ะ พุ่นนะครับ ป๊าดเห็ดตะไคร้ออกเป็นหมู่ไหมครับ ดอกบานพุ่นดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ พุ่นนะ จากที่ใส่หมองใดแล้วเด้อครับนี่มันหล่นกระตาแล้วนี่ เดี๋ยวสิได้กลับแล้วเนาะครับ ตอนนี้มันกะหกโมงเช้าแล้ว คันสิมาอีกรอบสองก็มาได้อยู่เด้ครับนี่ เหมือนจะเห็นดอกตูมอยู่ฝั่งทางนี้ อ๋อ นี่ครับ หล่นกระตาละครับ โอ้ยหมานคักเศร้านี่ เอาเดี๋ยวสิได้อวยออกไปหารถแล้วเนาะครับ บางเทื่ออาจจะมารอบสองครับนี่ เดี๋ยวกินข้าวเรียบร้อยก่อนเนาะครับ ค่อยมาไหมครับ ตอนนี้กะหกโมงเช้าแล้วเนาะครับ ผมกะลงมาจากดอยแล้วเนาะครับ นี่ครับสำหรับเห็ดผลงานเช้านี้ครับ อืม ดอกตูมมีแต่ดอกงามๆเลยครับนี่ หมานทึ่งดอกตูมทึ่งดอกบานครับ นี่ครับ พอดีพกถุงพลาสติกมานำเนาะครับ ตอนแรกอะมันมันมันหล่นกระตาแล้วครับบัดนี้ผมก็เลยอัน แยกดอกบานส่วนหนึ่งเอามาใส่อันถุงพลาสติกเนาะครับ เบิ่งนี่แหละครับอืมมีแต่ดอกงามๆเลยครับ โชคดีแน่ฝนบ่ตกเนาะครับเช้านี้ ถ้าฝนตกนี่โอ้ดอกเห็ดมันจะเลอะกว่านี้เนาะครับแล้วก็ เสียดให้ล้างยากกว่าเก่าอีกครับ เบิ่งนี่แหละครับ อืมหล่นกระตาเอาโลด หมานคักครับเช้านี้ คนก็หลายเห็ดก็ออกหลายเนาะครับ ก็มาไต่มาซองเอา จริงๆแล้วมารอบสองก็สิมาได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะครับว่าสิมาไหวบ่ ตอนนี้เห็ดอัน ออกหลายอย่างเนาะครับบ่ว่าจะเป็นเห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดนาแล เห็ดลังแลนั่นแหม แล้วก็เห็ดแดงน้ำหมากครับ ออกหลายอยู่เด้คันเก็บเอาเห็ดซุมนี้นำมันก็สิบ่มีหม้องใส่อีกแล้วเนาะครับ เพราะว่าผมก็เน้นเห็ดอันไข่เห็ดตะไคร้เป็นหลักเนาะครับ ก็จะเอาไปส่งให้ลูกค้าเนาะครับ เพิ่นก็สั่งมาครับนี่ นี่ละก็จะเป็นเห็ดชุดนี้เนาะครับ โอ้ยบัดทีนี้เมื่อแล้วเด้อครับบัดนี้ เดี๋ยวเมื่อกินข้าวก่อนครับ บางเทื่ออาจจะออกมาอีกเนาะครับ ครับจังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เขามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ มาไต่มาซองเอาแต่เช้าๆแหละครับ มาแต่ตีสี่ครึ่งเนาะครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเนาะครับ ก็ถือว่าโชคดีเนาะครับมันๆครับ มาอันไต่มาซองก็บ่แม่นว่ามาคนเดียวเด้ครับ มีอันไทบ้านเขาเจ้าก็มาคือกันเนาะครับย่างสวนกันอยู่พอปานนั้น เห็ดโอ้ยสะอ่อนคัก ก่อนหน้านี้อันฝนมันบ่ค่อยตกเนาะ อันบัดที่นี้มันก็เลยออกช้าครับ บัดนี้มันนี่ล่ะ พอตกมากันยาตุลามานี่โอ้เห็ดออกหลายครับ ตอนนี้ครับ กะลุ้นกันต่อไปเนาะครับ ว่าจะได้เก็บเห็ดฮอดมื้อใดเนาะครับ แต่ผมก็คิดว่าอาจสิยาวไปฮอด พฤศจิกาพุ่นล่ะครับ คิดว่านะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้างานอีกเทื่อนึงครับ ว่ามันจะฮอดพุ่นบ่ ครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ เอาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ โอ้ยแต่สะอ่อนคัก ดอกเห็ด